เรื่องโรคนี่ที่เราพบเนี่ยมันลดลงไหมครับ หลังจากใช้คู่หูเนี่ย
เออมันก็ลดลงนะเพราะว่าบางต้นมันก็นั่นทายาไปมันก็เลยแห้งอ่ะ
แห้งใช่ไหมครับ
เอาตัวนี้ผสม
ผสมเข้าไปเอาไคโตซาน
ผสมเออผสม
ผสมไป
แล้วก็ใส่ยาฆ่าแมลงหน่อยแล้วก็ทา
ฆ่าแมลงหน่อย แล้วก็ทาที่ต้นเลย
เออจ้ะ
นี่เป็นพิธีการของเรา
นี่เพิ่งลองเพิ่งลอง
อ๋อครับ
เออถ้าสนใจก็ใช้ได้เนี่ยก็ว่าจะใช้เรื่อยไปอะจ้ะมันก็ไม่แพงอะได้ผลผลิตดีจ้ะ
นะ
เออ
ครับก็ถือว่าลดต้นทุน
เออ ใช่เพราะเราเคยใส่ยาเยอะเราก็ลดมาหน่อยนึง
เพิ่มผลผลิตเรา เออถามอีกนิดนึงผลผลิตของเรานะเราเคยสังเกตไหมว่าน้ำหนักมันดีขึ้นไหมอย่างไรครับ
โอ้ลูกเป่งเป่งไปเนี่ย <laughs> ลูก
เหรอครับ
จ้า
น้ำหนักส่วนใหญ่ลูกละกี่กิโลครับ
ห้าโลมีสี่โลมี
โอ้ก็มาตรฐานเลยสิ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใช่ไหมครับมาตรฐานเลย
เออ ไม่ได้
โอ้วันนี้ก็ถือว่านะครับสอบถามในรายละเอียดแล้วพี่น้องก็ได้บอกกล่าวนะครับเล่าเรื่องว่าสวนที่นี่ใช้มาสองปีนะครับปีที่แล้วนะ่ะใช้ไม่ค่อยจริงจัง
ไม่ค่อยจริงจัง
ปีหกสามเหตุผลเดียวก็คือว่าเนื่องจากไม่มีคนงาน
เออไม่มีคน
และทำกันสองท่านนะครับทั้งสองท่านก็อายุสูงแล้วปีเนี้ยเพิ่งมีคนงานเข้ามานะครับก็จะบำรุงเพิ่มเติมขึ้นที่สำคัญครับหลังการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับปรากฏว่าใบนะครับต้นนะครับกิ่งก้านอะไรถือว่าดูแล้วสดชื่น
อืมใช่ ใช่
ใบมีความมันเขียวแล้วก็เตรียมผลิใบนะครับชุดที่หนึ่งเริ่มออกมาแล้วก็หมายความว่าเดี๋ยวพอครบสามชุดก็เตรียมดอกละนะครับเตรียมดอกละอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องขอขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้โอกาสผมมาติดตามการทำงานของคู่หูวันนี้อย่างไรเสียขอพี่น้องได้ใช้ตลอดไปรับปากอย่างนั้นใช่ไหมครับ
จ้ะ อ๋อ ใช่จ้ะ
<laughs> ครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ
จ้า